วันที่ 4 นี้ใช่ไหมวันที่ 4 กรกฎาคมอย่าลืมไปเชียร์ทีม Nonthaburi United U16 ใน Thailand Youth League นะก็คือนักเตะของนนทบุรีย้ายไปอยู่สโมสรมาลาเลน่าหัวหิน FC แล้วแต่ว่าก็ยังแข่งในนามเพราะว่าเป็นคาบเกี่ยวกันเป็นคาบเกี่ยวของซีซั่นเนาะยังแข่งไม่จบแข่งในนามนนทบุรียูไนเต็ดอยู่ชุดนี้เล่นมันครับก็อย่าลืมไปติดตามเชียร์นนทบุรี U16 หรือมาลาเลน่าหัวหิน FC U16 นั่นแหละครับแล้วก็นักเตะเล่นสนุกแล้วก็เนี่ยโค้ชอับดุลคุมทีมเนาะ วันนี้มาเลน่าหัวหิน FC ชุดใหญ่ก็คือชุด U17 18 นี่แหละชุดใหญ่เรา นะก็มีอุ่นเครื่องนะมีอุ่นเครื่องชุดนี้ที่เขาตะเกียบอันนี้อัปเดตไปเรื่อยๆก่อนผมมีน้องฟงรุ่น 50 มั้งก็จะย้ายแข่งให้นนทบุรีเดี๋ยวผมมีภาพนะคิดว่านะนี่รุ่น 50 รุ่น 50 นี่มีน้องฟงเนาะอันนี้น้องฟงตอนเล็กมั้งเนี่ย เนี่ยน้องฟงเนาะนี่เป็นประตูที่สูงยาวเขาดีมาก น้องฟงก็จะคุณพ่อก็บอกว่าน้องฟงและเพื่อนๆ51 51 50นะ จะย้ายไปหัวหินวันจันทร์นี้นะครับจะได้เริ่มฝึกซ้อมฟุตบอลกันเต็มๆสักที ย้ายจากนนทบุรีเนาะรุ่น 5150 เนี่ยวิถีฟุตบอลก็จะเป็นประมาณนี้ครับมีการย้ายทีมมีต้องไปเริ่มต้นใหม่ซึ่งเป็นสิ่งที่อย่าไปกลัวสิ่งที่จะต้องเริ่มต้นกันใหม่แล้วก็เป็นสิ่งที่ท้าทายใหม่ที่จะได้พัฒนา